จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของปลัดกระทรวงสาธารณสุข เขาได้มีการเปิดเผยถึงกรณีองค์การอนามัยโลกนะคะ ได้ยุติภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขโลกของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งก็สอดคล้องกับไทยนะคะ มีการประกาศ แล้วก็ปรับเป็นโรคติดต่อที่เฝ้าระวังเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขณะที่มาตรการจากนี้นะคะ แต่ละประเทศก็มีการจัดการโควิดแบบโรคประจำถิ่นออกมาตรการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำฉีดวัคซีนปีละหนึ่งครั้ง โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะคะ ให้สวมแมสเมื่ออยู่ในจุดเสี่ยงหรือว่าป่วยนะคะ หรือว่านะคะพร้อมเดินหน้าฉีดวัคซีนพื้นฐานให้กับเด็กนะคะ หลังโควิด สาม ปีทำการฉีดให้น้อยลงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม โดยทางนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยถึงกรณีองค์การอนามัยโลกมีการประกาศยุติภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขของโรคโควิด สิบเก้า ว่าตามที่มีข่าวว่าดอกเตอร์เทดรอส อันฮานอม กีบรีเยซุสนะคะ ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกได้มีการประกาศยุติภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขโลกของโควิด สิบเก้า ซึ่งก็สอดคล้องกับประเทศไทยที่มีการประกาศปรับจากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งไม่ได้เกิดเหตุการณ์อันตรายอะไรนะคะ อย่างไรก็ตามผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกก็ยังเน้นย้ำว่านะคะแม้จะยกเลิกเป็นภาวะฉุกเฉินแต่โควิดนะคะก็ยังไม่ได้หายไปไหนเรายังต้องรับมือให้ดีนะคะซึ่งปัจจุบันไทยได้มีการปรับเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดเป็นวัคซีนประจำปีมีการเฝ้าระวังนะคะระบบเตือนภัยต่างๆอย่างนะคะในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะคะเฉลี่ย สิบ รายต่อสัปดาห์แนวโน้มก็เริ่มคงที่ในขณะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็เริ่มที่จะชะลอตัวลงคงไม่เพิ่มมากกว่านี้มากนักนะคะแต่ที่น่ากังวลว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็คือผู้สูงอายุแล้วก็คนที่ไม่ได้รับวัคซีนเลยนั่นเองค่ะ
ค่ะในส่วนของนายแพทย์และโอภาสนะคะท่านก็บอกว่าขอให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด นะคะเข้ามารับวัคซีนโควิดในเข็มกระตุ้นนะคะซึ่งตอนนี้ในส่วนของสาธารณสุขนะคะก็ได้รณรงค์การฉีดวัคซีนคู่นะคะซึ่งก็คือวัคซีนโควิดนะคะควบคู่กับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะเพื่อเป็นการป้องกันในช่วงฤดูฝนนะคะที่จะมาถึงโดยขณะนี้กรมควบคุมโรคนะคะกำลังรวมตัวนะคะกำลังรวมตัวเลขการฉีดวัคซีนคู่หลังจากที่ได้คิกออฟไปแล้วเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาส่วนทางด้านของนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรนะคะรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะท่านก็บอกว่าในยะขององค์การอนามัยโลกนะคะก็คือสิ้นสุดการจัดการภาวะฉุกเฉินสาธารณสุขระดับโลกของโรคโควิด สิบเก้า แต่ประเทศต่างๆนะคะยังต้องจัดการกับโควิดต่อไปในแบบของโรคประจำถิ่นนะคะรวมทั้งประเทศไทยด้วยก็มีการดำเนินการตามแนวทางนะคะอย่างเช่นข้อเท็จจริงโรคโควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะก็จะคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่ สอง พันเก้า ที่เคยเป็นภาวะฉุกเฉินในส่วนของสาธารณสุขระดับโลกนะคะ เมื่อสถานการณ์คลี่คลายก็ปรับลดระดับดังนั้นเมื่อยุติภาวะฉุกเฉินระดับนานาชาติได้ก็จะเป็นการดำเนินการของแต่ละประเทศที่ผ่านมาค่ะประเทศไทยนะคะมีการปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิดมาเป็นระยะนะคะอย่างล่าสุดตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาปรับจากโรคติดต่ออันตรายนะคะเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังซึ่งกำหนดให้โรงพยาบาลนะคะมีการรายงานผู้ติดเชื้อทุกสัปดาห์มีการแนะนำฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นปีละหนึ่งครั้งมีไกด์ไลน์มีแนวทางในการรักษาผู้ป่วยที่กรมการแพทย์และก็ผู้เชี่ยวชาญแนะนำแต่เมื่อองค์การอนามัยโลกประกาศว่าประกาศออกมาเราก็จะพิจารณาการดำเนินการตามมาตรการอื่นๆนะคะอย่างเช่นมาตรการการเดินทางระหว่างประเทศที่ไทยปรับมาสู่ระดับใกล้เคียงปกติก่อนมีโควิดนะคะกรมควบคุมโรคก็จะออกคำแนะนำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะในส่วนของนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์นะคะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคท่านก็บอกเพิ่มเติมค่ะว่าสิ่งที่สะท้อนอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของการเดินทางนะคะต่อไปจะไม่มีการบังคับตรวจหาเชื้อโควิดหรือตรวจดูการรับวัคซีนอีก ส่วนแนวทางการปฏิบัติของคนไทยนะคะยังคงต้องปฏิบัติตามปกติเหมือนเช่นทุกวันนะคะก็คืออย่างที่คุณกุ้งเกริ่นไปเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะคะก็จะมีการพิจารณาว่าอยู่ในสถานการณ์หรือว่าอยู่ในที่แออัดหรือไม่หรือตัวเราเองป่วยหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเราป่วยนะคะก็หาหน้ากากมาสวมใส่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือทำตัวให้ปกตินี่แหละค่ะก่อนออกจากบ้านก่อนไปพบปะผู้คนมากมายก็พยายามนะคะหาหน้ากากอนามัยมาสวมใส่ไว้นะคะไปเจอผู้คนเยอะๆสถานที่แออัดนะคะพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะให้มันเป็นสุขอนามัยของเรานะคะ
ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะ
อืม
นะคะ ต้องไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะสำหรับใครที่นะคะไปฉีดแล้วหลายเข็มแล้วก็ภูมิเริ่มที่จะตกแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ไปฉีดกระตุ้นได้นะคะ ที่สำคัญก็คือต่อไปนี้นะคะ ฉีดปีละหนึ่งเข็มเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ต้องนับว่าเป็นเข็มที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ฉีดพร้อมๆกันกับไข้หวัดใหญ่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมเก็บเจ็บครั้งเดียวนะ แขนซ้ายแขนขวาไปเลยนะคะ
วัคซีนคู่
แบบนี้